สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้อง อ่าจะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่แบบว่าหลังใหญ่นะคะในงบที่น่ารักมากๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาชมนะคะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้นะคะพี่น้องมีความกว้างอยู่เก้าเมตรนะคะด้านกว้างนะคะพี่น้อง อ่ากว้างอยู่เก้าเมตรนะคะส่วนด้านยาวนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านข้างเนาะค่ะ ด้านยาวนี่จะยาวอยู่สิบสองเมตรนะคะพี่น้อง นี่เนาะค่ะด้านข้างยาวอยู่สิบสองเมตรนะคะมีเสาทั้งเบิดนะคะอยู่สิบเก้าต้นนะคะพี่น้องอ่าเป็นเสาปูนแล้วก็เสาไม้นะคะพี่น้องด้านหน้าสุดนะคะก็จะเป็นเสาไม้เนาะค่ะเนาะสี่เสานะคะ มานี่สำหรับโครงสร้างนะคะพี่น้องโครงสร้างของบ้านก็คืออ่าโครงสร้างเพิ่นบ่ได้ใส่เหล็กนะคะบ้านหลังนี้เพิ่นจะใส่เป็นโครงสร้างไม้นะคะแต่ว่าจะใส่เป็นเสาปูนนะคะเสาปูนอ่าด้านตัวบ้านเป็นเสาปูนนะคะแล้วก็ด้านหน้าบ้านนี่จะเป็นเสาไม้นะคะพี่น้องนี่เนาะค่ะหน้าทรงทรงก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องเป็นทรงโมเดิร์นสามพักนะคะมีตัวบ้านมีอยู่สองพักนะคะพี่น้องแล้วก็ด้านหน้านะคะ ยื่นออกมาเนาะค่ะเนาะ เสานะคะเสาตัวบ้านก็จะเป็นเสาหนาหนาฮกนะคะพี่น้องทางหลังเลยนะคะส่วนด้านหน้าก็เป็นเสาไม้แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นก็จะเฮ็ดอ่าไว้นะคะหนึ่งห้องนอนนะคะพี่น้องอยู่ด้านในเนาะค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้อง สำหรับอ่า งบประมาณนะคะพี่น้อง งบประมาณของบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ งบประมาณนะคะก็อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะงบประมาณคร่าวๆนะคะพี่น้องก็อยู่ที่หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทนะคะ ค่าสร้างของบ้านหลังนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นบาทนะคะพี่น้องค่าสร้างนะคะก็คือเฮ็ดอ่าแล้วทั้งหลังนี้นะคะเฉพาะยกโครงมุงหลังคานะคะแล้วก็เฮ็ดห้องห้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็จะอยู่ที่ อ่าสี่หมื่นบาทนะคะพี่น้องเป็นหยังนะคะคือสร้างได้ในงบหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะก็เพราะว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้ซื้อพวกโครงสร้างนะคะพี่น้องโครงสร้างหลังคาเพิ่นสิบ่ได้ซื้อนะคะอันนี้คือไม้ที่เพิ่นมีอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็จะเพิ่นก็จะเสียแต่ค่าเลื่อยนะคะพี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ค่าสร้างนะคะค่าเสานะคะค่าเสาบ้านแล้วก็ค่าอิฐค่าปูนนะคะพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะก็คือในงบประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะเสานะคะเสาด้านหน้าสี่เสานะคะก็เป็นเสาไม้นะคะพี่น้อง เป็นเสาไม้แบบนี้เลยนะคะหลังใหญ่แห้งนะคะอ่าขนาดเก้าคูณสิบสองนะคะพี่น้องห้องนอนก็ขนาดอยู่ที่อ่าสี่คูณสามนะคะพี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะมีอ่าหนึ่งห้องนอนนะคะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็กำลังสร้างก่อสร้างอยู่นะคะตอนนี้เนาะค่ะเนาะบ้านนี้แล้วทั้งหลังนะคะอ่าด้านข้างเนาะค่ะมาเบิ่งที่ด้านข้างหลังคาก็ยื่นออกมาอยู่วังอ่าเมตรหนึ่งนะคะหลังคาที่ยื่นออกมาด้านข้างนะคะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งอ่าด้าน อ่ามุมทั้งข้างเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่นะคะก็คือมุมด้านข้างบ้านนะคะ อาจจะย้อนแสงแน่นิดนึงนะคะ พี่น้อง อ่า ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ขอบหลังคาก็เป็นสีเขียวนะคะ พี่น้อง พามาชมนะคะ เพื่อเป็นอันแนวทางนะคะบางเทื่อพี่น้องบางท่านนะคะ อาจกำลังที่อยากจะสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะสร้างบ้านอ่าสร้างโครงสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะคะคันอยากประหยัดงบจริงๆนะคะ อยากประหยัดงบจริงๆก็แนะนำว่าคันเฮามีไม้ของเจ้าของนะคะ หรือว่ามีเสาหรือว่ามีแบบอ่าไม้ที่ที่มีอยู่แล้วสะสมไว้นะคะก็นำมาสร้างบ้านมาเฮ็ดโครงสร้างก็ได้นะคะมาเฮ็ดเป็นเสาก็ได้มันก็จะสามารถประหยัดงบได้นะคะ พี่น้องคันเฮามีอ่าเสาไม้อยู่แล้วนะคะเฮาก็จะได้จ้างแค่ค่าเลื่อยนะคะแล้วก็ อ่าค่ายกโครงมุงหลังคาเท่านั้นนะคะ พี่น้องมันก็สิซอยประหยัดงบลงมาได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะในงบประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเด้อค่ะเด้อนี่คืองบประมาณคร่าวๆนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ พี่น้อง ก็ จะได้หลังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะคันเฮามีไม้ของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง สวยอยู่ค่ะ พามาชมเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะมื้อนี้ก็แดดแดดเนาะค่ะพี่น้องแดดแห้งเนี่ยค่ะมื้อนี้สองสามมื้อมานี่ก็ฝนตกแห้งนะคะ พี่น้องอยู่ทางบ้านอ้อยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณอ่า เจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ